สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของเขียวนะครับทุกคน คลิปนี้เขียวก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับทุกคน เขียวก็ดีใจนะครับ ที่เขียวมาทำงานที่นี่นะครับ อยู่ที่นี่ก็เกือบปีเนาะ ก่อนหน้านั้นเขียวก็ย้ายงานบ่อยมากๆ นะครับทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าขอบคุณประเทศไทยนะครับ ที่ให้โอกาสเขียวมาโดยตลอดนะครับทุกคน เขียวก็มีทั้งหมดสามกระเป๋านะครับ สี่กระเป๋า ห้ากระเป๋าเล็กนะครับทุกคน ที่จะกลับบ้านนะครับทุกคน ก็ซื้อของฝากนะครับ ไปให้พ่อให้แม่นะครับ ให้น้องทางบ้านนะครับทุกคน คือก็ต้องขอบคุณประเทศไทยที่ให้โอกาสนะครับทุกคน คือมีคนลาวหลายคนแหละทุกคนนะครับ ที่มาทำงานแล้วก็มาขายแรงที่ประเทศไทย แล้วก็ซื้อของกลับบ้านให้พ่อให้แม่ให้น้องทางบ้านนะครับทุกคน มันก็เป็นสิ่งที่คนทางบ้านดีใจนะครับทุกคน คือเราก็ดีใจอิ่มบุญนะครับ ได้ให้คนอื่นนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับทุกคน ก็อยากเชิญชวนคนลาวนะครับที่ตกงานหรือว่าไม่มีงานทำอยู่ประเทศลาวแล้วมันไม่ดีขึ้นเนาะ ก็ลองเปลี่ยนนะครับ ลองเปลี่ยนที่นะครับทุกคน ลองเปลี่ยนที่ ลองมาขายแรงที่ประเทศไทยดูนะครับ ลองมาทำงานอยู่ประเทศไทยดู บางทีชีวิตการเป็นอยู่ทางบ้านคุณอาจจะดีขึ้นนะครับทุกคน ก็เชิญชวนนะครับคนลาว เพราะว่าคนไทยเขาก็ยินดีต้อนรับนะครับ คนไทยใจดีนะครับทุกคน มาทำงานที่ประเทศไทย ถ้าคุณไม่ขี้เกียจนะ ถ้าคุณขยัน ถ้าคุณตั้งใจยังไงก็มีอยู่มีกินนะครับทุกคน ไม่ยากจนนะครับทุกคน คือคนไทยกับคนลาวเนี่ยบอกเลยนะครับ ภาษาเดียวกันนะครับทุกคน พูดกันเข้าใจนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับ ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาก็มีปัญหานะครับ คนไทยก็มีปัญหากับคนกัมพูชาอยู่ มันก็เป็นโอกาสดีสำหรับคนลาวนะครับ เพราะว่ามีคนกัมพูชาเนี่ยกลับบ้านเยอะมากๆ นะครับ เป็นโอกาสดีสำหรับคนลาวที่อยากจะมาทำงานที่ประเทศไทยนะครับทุกคน เพราะว่างานที่อยู่ที่ประเทศไทยก็ขาดแคลนแรงงานนะครับ เพราะว่ามันมีแรงงานเดินทางกลับบ้านนะครับ บางแผนกนะครับของงานที่อยู่ในประเทศไทยก็ขาดแคลนนะครับ ก็อยากให้คนลาวเนี่ยมาทำนะครับทุกคน คือเขียวก็ขอบคุณ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรทุกคน มาขอบคุณคนไทยนะครับ มาขอบคุณประเทศไทย ที่ให้โอกาสเขียวนะครับ ได้มาอยู่จุดนี้ เขียวก็ผ่านอะไรมาเยอะมากๆ นะครับทุกคน ผ่านเรื่องราวสารทุกข์สุขดิบนะครับ เขียวก็ตัวคนเดียวนะครับ ที่มาสู้ชีวิตในเมืองไทยนะครับทุกคน เขียวก็เป็นคนจนคนหนึ่งที่ดิ้นรนนะครับ ครอบครัวทางบ้านก็ไม่ได้มีอะไรให้นะครับทุกคน พ่อแม่ทางบ้านไม่มีอะไรให้เขียวเลย เขียวก็ต้องสู้ด้วยมือ ด้วยหนึ่งสมองสองมือของเขียวเองนะครับทุกคน มันก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจนะครับ เราได้มาเรียนรู้ ได้มาเปิดมุมมองใหม่ๆ ได้มาเจอสังคมใหม่ๆ ได้มาเจออะไรใหม่ๆ นะครับทุกคน มันเปลี่ยนแนวคิด เปลี่ยนทัศนคตินะครับ ให้ทุกคนลองมาดูนะครับ ประเทศไทยเขาเป็นยังไงนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่ทุกคนคิดนะครับ คนลาวอาจจะคิดว่าประเทศไทยน่ากลัว มีระเบิดนะครับ มีปล้นจี้ชิงทรัพย์นะครับ เอาความจริงนะ ปัจจุบันประเทศลาวก็มีเหมือนกันนะครับทุกคน มันมีหมดทุกที่นะครับทุกคน แต่ว่าด้วยความที่ว่าประเทศไทยมันเป็นประเทศที่แบบกว้างใหญ่นะครับทุกคน มีคนเยอะ มันก็เลยมีเรื่องราวอะไรพวกเนี้ยให้เราเห็นบ่อยนะครับทุกคน นะครับทุกคน ก็อยากให้ทุกคนมาดูนะครับ เพราะว่าประเทศไทยนะครับ ติดอันดับนะครับ เป็นประเทศที่ปลอดภัยนะครับทุกคน เป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลก โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ของประเทศไทยเนี่ยติดอันดับโลกนะครับ เป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกนะครับทุกคน อยากให้ทุกคนมาสัมผัสดูนะครับ ว่าประเทศไทยเป็นยังไงนะครับทุกคน ถ้าทุกคนได้มาแล้วจะติดใจนะครับทุกคน เพราะว่าอาหารการกิน ภาษา วัฒนธรรม สังคมนะครับ สินค้าของประเทศไทยนะครับทุกคน ถือว่าดีใช้ได้นะครับ คนลาวก็ใช้สินค้าไทยนะครับ ถือว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพตอบโจทย์สำหรับคนลาวนะครับ เขียวก็ซื้อพวกสินค้าบางอย่างที่เป็นของคนไทยนะ กลับบ้านนะครับทุกคน ก็ถือว่าเขียวก็เยอะพอสมควรนะครับทุกคน หนักนะครับทุกคน มันก็เป็นสิ่งที่เขียวอยากให้พ่อให้แม่ให้น้อง โดยเฉพาะแม่ของเขียว น้องของเขียวเนาะ ก็อยากให้นะครับทุกคน อยากให้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขียวรู้สึกว่าการให้นะครับ เราให้ได้เห็นคนทางบ้านเรามีอยู่มีกิน เขียวก็ดีใจนะครับทุกคน เขียวก็รู้สึกแบบเราก็อยากให้แบ่งปันกันนะครับทุกคน การแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดีนะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเขียวตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe ให้เขียวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ